นี้นะคะ เรียกว่าวัดลังกาดิลกนะคะ
ไม่ยอมแม่ระวัง
ไปดูขณะพระอาจารย์นะคะ ตรงพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์กำลังบรรยายอยู่ อันนี้ถ่ายให้ดูบริเวณโดยรอบ
ครับ วิหารอันนี้เรียกว่าวิหารลังกาดิลก ใช่ครับ
วิหารลังกาดิลก
คล้ายกับวัดศรีภูมิบวกกับ วิหารพระอัตนะที่เป็นพระยืน คือของเราเอาการสร้างพระยืนไปสร้างวิหารพระ อัฏฐารสพระวิหารพระอัฏฐารสพระยืนอยู่ในมณฑป
อ๋อ อัฏฐารสะอัฏฐา18 ศอก
8 ศอก
สูง18 ศอก อัฏฐารสะ
ท่านยิบเจ้าค่ะ
วางนี่วางนี่วาง จันเนี่ยพักสักครู่
มากตอนนี้พญานาค
คือพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยสูง18
พญานาค
ศอกนะ อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
เห็นทางพานหน้าข้างหลังไหมครับ
อ้าว
พญานาคที่แปลงเป็นคน
เราได้ถามโยมเอก
เรียกมนุษยนาค องค์นี้เหรอครับไม่ได้วัดแต่ว่าคติที่เขาเชื่อ๊ว่าพระเจ้าสูง 18 ศอก
เอะน่าสร้างนะ นี่มหา
วิหารนี้นะครับเรียกว่าวิหารลังกาดิลก
น่าสร้างจริงๆนะพระอัฏฐารสารถ
หรือ ลังกาติลกะ
นะ
ไทยมีอยู่ไหมครับอาจารย์
ติลกะคือคำว่าดิลก
มีที่วัดสะเกตไง
ในภาษาไทยนะครับเป็นต้นแบบของการสร้าง
ที่เก็บไว้ที่ไหนที่พิษณุโลกผมก็เห็นนะ
มณฑปพระอาจนะที่วัดศรีชุม
ที่วัดหลวงพ่อใหญ่ก็มีอยู่นะ
นะครับและรวมถึงการสร้างมณฑปประดิษฐานพระอัฏฐารสที่พบในศิลปะสุโขทัยด้วย
ใช่ใช่
นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบได้ครับนะครับ
อัฏฐารสธาตุอยู่
ถอดรองเท้าไว้ด้านนอกนะครับ ตอนนี้เนี่ยก่อนขึ้นบันไดตรงนี้
อุทยาน14เวนิกธรรม18เอาพวกเราเข้ามาข้างในกันนะ โอ้เป็นบุญของพวกเรามากเลยเนี่ย ตัดสินใจไม่ผิดเลยนะที่ตรงนี้ โอ้โหอลังการมาก ยิ่งใหญ่มาก โยมดูริ้วจีวรยังเห็นอยู่งดงามมาก นี่ก็
ถ้าไม่แตกหักน่าจะงาม
โอ้โห เนี่ย โยมเอชำรุดเพราะอะไร มาก ใช่ ในสมัยสุ ใช่ครับ วัดศรีชุมที่สุโขทัยไง โอ้โห
จะมีทางเข้าอุโมงค์ตรงปากตรงทางปากประตูทางเข้าแล้วอ้อมผนังกำแพง ไปด้านหลังพระใช่ไหมครับ
อ้าวให้พระท่านทำ เอาพระท่านเอา ธงฉัพพรรณรังสีพันนิดหน่อยอ่ะ โอ้โหอลังการละจริงๆใหญ่มาก
ที่นี่เราก็จะเห็นมีประตูซอกเห็นไหมครับ ประตูซอกนี่ก็สามารถจะอ้อมไปด้านหลังพระได้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่เขาออกแบบไว้สำหรับเพื่อที่จะ
เอา ไปใส่
ประทักษิณาวัตรรอบองค์พระ